ยาว
กดดังๆเลยลูก กดดังๆครับ
ถูกต้องนะครับถูกต้อง
กดดังๆกด
ดีมากกดยาวยาว
เอามาอีกรอบหนึ่งลูก เอาอีก
ไหน
หนูปีนไปตรงนั้น ตรงประตู
เลยนะครับ
ให้หนูมือเขี่ยให้มันเป็นสีแดงลูก
พยายามให้น้องๆทุกคน
เห็นหรือยังครับ กดปุ่มสีแดงสามเหลี่ยม กดเลย กดลงไปลูก
นะครับนะ
แล้วกดเลยอีก
ถ้าเราติดอยู่ในรถตู้ หรือในรถ พ่อแม่หรือคุณครูเรา ออกไปแล้วเราติดในรถวิธีอันดับแรกเราจะกดอะไรลูก กดแต่ตบมือ ถูกต้อง กดแต่แล้วไม่มีใครได้ยิน เราต้องไปทำอะไรอีกไปกดอะไร เปิดประตูโดยการปลดล็อกโอ้โห รู้จริงรู้จริง เปิดประตูก็ไม่ออก ต้องกดสัญญาณอะไรเอ่ยไฟอะไร ไฟฉุกเฉินแป๊บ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  กดไปเนี่ย เป็นนะครับเบื้องต้นจะมี3ขั้นตอนนี้นะครับ3ขั้นตอนนี้นะครับนะ แต่เมื่อเราต้องแข็งแรงเราจะออกมา นะครับนะ
ตรงนั้นเขี่ยเลย เขี่ยแล้วเปิดเลยลูก เปิดเลยครับ
ต้อง
ง้างแล้วเอามือดันออกไปครับ
กี่นาที
โอเค เก่งมาก
หนึ่งเวลาเด็กไปเที่ยว หรือเด็กที่ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะอาจจะเกิด ความประมาทว่าเราเนี่ยได้ลืมลูกไว้ เพราะฉะนั้นนะโครงการในวันนี้เราถึงได้สอนบุตรหลานของท่าน ให้รู้จักว่าเอาตัวรอดเวลาที่ผู้ปกครองหรือ ญาติพี่น้องลืมเราไว้ในรถ
เปลี่ยนเอามือไปนะลูกโอเคปึ๊บ ติดอยู่ในรถทำไง โอ้โห บีบแต่แล้วยังไม่มีใครสนใจเอาเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตู
เปิดประตู
เปิดประตูได้ไหม
เปิดประตู
เขี่ยมา ตัวสีแดงลูก ตัวสีแดง โอเคครับ
โอเคน้องทำได้นะครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งโครงการต่อๆไปอย่างเช่น โครงการสวมหมวกกันน็อกรณรงค์ให้ผู้ปกครองสวมหมวกกันน็อกของตนเอง และก็สวมหมวกกันน็อกเวลามาส่งเด็กด้วยนะคะ ให้เกิดความเคยชินเพื่อเป็นการป้องกันและวางภัยนะคะ และโครงการถัดมาที่คณะครูก็วางแผนที่จะจัดทำนะคะ ก็คือเป็นโครงการ จมน้ำนะคะ ป้องกันเด็กจมน้ำนะคะ
เล็งเห็นถึงด้านความปลอดภัยในทุกด้าน เพราะฉะนั้นเราก็ฝากผู้ปกครองด้วย ว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับท่าน ถ้าเกิดการสูญเสียไปแล้วเนี่ย มันก็จะเอาอะไรมาทดแทนเนี่ยก็คงไม่ได้ โครงการเนี่ย ทางผู้บริหารและทางคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็พยายามทำให้สุดฝีมือ เพื่อให้บุตรหลานของท่านเนี่ยเอาชีวิตรอดได้ในชีวิตประจำวันครับผม